มวลดอกไม้ที่เบ่งบานสะพรั่ง ชูสีสันงดงามหลากหลายพันธุ์ ได้ถูกเก็บมาร้อยเรียงเคียงคู่กับธูปเทียนและน้ำขมิ้นส้มป่อย เพื่อนำไปบูชาเนื่องในประเพณีสำคัญของชาวเชียงใหม่ นั่นคือ ประเพณีใส่ขันดอก inthakhil หรือประเพณีบูชา inthakhil ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ถนนพระปกเกล้า ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเริ่มการเข้า inthakhil ตั้งแต่วันแรม 12 ค่ำเดือน 8 เหนือ หรือเดือน 6 ของภาคกลาง จนถึงวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 9 เหนือ หรือเดือน 7 ภาคกลาง จึงเรียกกันว่า เดือน 8 เข้า เดือน 9 ออก ซึ่งตรงกับช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายนของทุกปี ชาวเชียงใหม่ถือว่าการบูชาเสา inthakhil จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองมีความผาสุกและสงบร่มเย็น ตลอดจนเป็นสิริมงคลต่อตนเอง จึงสืบทอดประเพณีการบูชา inthakhil มาจนถึงปัจจุบัน เสา inthakhil มีลักษณะเป็นเสาหิน ประดิษฐานอยู่ในฐานพระพุทธรูปในวิหารจตุรมุข ซึ่งก่อด้วยอิฐถือปูน การบูชาเสา inthakhil ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพญามังราย เมื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 1839 ได้ให้ย้ายเสา inthakhil ไปไว้ยังวัดโชติการาม หรือวัดเจดีย์หลวง และได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ พร้อมทั้งสร้างวิหารครอบไว้ พิธีกรรมและกิจกรรมสำคัญต่างๆ ที่จัดขึ้นในช่วงประเพณีบูชา inthakhil มีดังนี้ 1. พิธีแห่พระพุทธรูปฝนแสนห่า และเครื่องสักการะบูชาเสา inthakhil พร้อมด้วยขบวนช่างฟ้อน ขบวนช่อตุง ขบวนค้อง กลอง แล้วแห่ไปในตัวเมืองเชียงใหม่ จากนั้นก็เคลื่อนริ้วขบวนกลับมายังวัดเจดีย์หลวง 2. พิธีบูชา inthakhil คือการประกอบพิธีบูชาเสา inthakhil โดยมีขันตั้งบูชา 12 ขัน ได้แก่ 3. พิธีใส่ขันดอก โดยประชาชนจะนำเอาดอกไม้ธูปเทียน ไปใส่ในพานดอกไม้ที่อยู่บริเวณรอบวิหาร inthakhil ซึ่งมีจำนวน 108 ขัน และจุดธูปเทียนบูชาที่บริเวณรอบวิหาร เพื่อเป็นการบูชาเสา inthakhil พร้อมบูชารูปปั้นยักษ์กุมภัณฑ์และฤาษีที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาเสา inthakhil 4. สรงน้ำพระพุทธรูปฝนแสนห่า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดช่างแต้ม ใกล้วัดเจดีย์หลวง ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารเติบโตงดงาม และจะทำให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเอง 5. การใส่บาตร108 และใส่บาตรพระประจำวันเกิด 6. การเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งมีขึ้นตลอด 7 วันของประเพณีเข้า inthakhil โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดต่างๆ มาเจริญพระพุทธมนต์ภายในวิหาร inthakhil ทุกวัน 7. การแสดงฟ้อนรำ การตีกลอง และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาด้านอื่นๆ ซึ่งแต่เดิมเป็นการแสดงเพื่อบูชาเสา inthakhil โดยชุมชนต่างๆ ได้จัดเตรียมมาแสดงในช่วงประเพณี ปัจจุบันได้จัดให้มีการแสดงบนเวที อันเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีล้านนาให้ดำรงอยู่ต่อไป 8. การถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรที่พำนักอยู่ณวัดเจดีย์หลวง นอกจากนั้นยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆ แก่ประชาชนผู้มาร่วมพิธีอีกด้วย อีกทั้งยังได้หล่อหลอมจิตใจของผู้คนให้เกิดความซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา และเกิดความตระหนักในคุณค่าของธรรมชาติ ที่มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของตนเอง นับเป็นประเพณีอันทรงคุณค่าที่บรรพชนรังสรรค์ขึ้น และได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน